โอวาทธรรมคำสอนทั้งหลาย ตลอดทั้งคำแนะนำกล่าวตักเตือนอันใด ที่ครูอาจารย์ได้เมตตากล่าวสั่งสอน และกล่าวตักเตือนเรา หากใครที่ท่านเมตตากล่าวตักเตือนอยู่บ่อยๆซ้ำๆซากๆนั้น นั่นถือว่าเป็นบุญของเรา เป็นโชควาสนาของเรานะ เพราะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมท่านจึงกล่าวตักเตือนเราอยู่คนเดียว นั่นคือความเมตตาเอ็นดู ตลอดทั้งความเป็นห่วงเป็นใยของท่าน ที่มีต่อศิษย์ อีกอย่างที่ท่านกล่าวตักเตือนอยู่บ่อยๆนั้น นั่นคือ ให้เห็นข้อบกพร่องของตัวเรา เพื่อที่เราจะได้แก้ไขปรับปรุง ประพฤติปฏิบัติตามในโอวาทท่าน นั่นคือเสียงแห่งความเป็นมหามงคลยิ่งแก่เราแล้ว ที่ครูอาจารย์ท่านได้มีเมตตา กล่าวสั่งสอน และตักเตือนเช่นนั้น เมื่อเราท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังแล้ว ขอจงอย่าได้เมินเฉย ต่อความเป็นเมตตา ขององค์ท่าน ที่มีต่อเรา จงโอปนยิโก น้อมเข้ามาภายในกายในใจ ในจิตในใจของท่านเถิด เมื่อท่านน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ปัจจตังคือความรู้ได้เฉพาะตน ก็จะเกิดแก่ท่าน ว่าสิ่งที่ครูอาจารย์ท่านกล่าวสั่งสอนและตักเตือนเรานั้น เป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่มีโทษ ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัย ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเลย นั่นแหละ จึงเกิดเป็นมหามงคลยิ่งแก่เราท่านทั้งหลาย ทั้งภายนอกภายในเป็นมหามงคล ทั้งกลางวันกลางคืนเลยทีเดียว